วัดชโยนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โต ท่านมาบูรณะที่นี่ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของแถวนี้นะครับ พระใหญ่มาก ตอนนี้ก็มีคนมา แจมด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาน้องๆชาวสำนักงานใหญ่ของเทสโก้โลตัสนะครับ มาไหว้พระ5วัด ซึ่งวัดนี้เป็นวัดแรกนะครับ ชื่อวัด วรวิหารนะครับ ครับ นี่เราก็มาถึงวัดที่สองนะครับ ชื่อวัดม่วง มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ไม่ทราบที่สุดในประเทศว่า ชื่อท่านยาวมากคือ พระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
ครับผมร้อนเยอะคนอีกครับ เอามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่หาที่ยืนให้ผมด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่ได้ตรงกลางตรงกลาง
ตรงน้ำเลย ถึงแล้วค่ะตลาดน้ำพโยธยาค่ะ ตอนนี้ถึงวัดไชยวัฒนารามแล้วนะคะ ไปเที่ยวกันแล้ว
เห็นขี้หมาด้วย
ใครเหยียบขี้หมารู้เลย
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย <laughs>
ดีใจมากครับที่เพื่อนๆ และก็ครอบครัวมาเที่ยวกันเยอะเลย แล้วก็อากาศดีไม่เจอฝนเลย แล้ววันนี้ก็สวยนะครับบรรยากาศดี
ค่ะคุณก็สวยค่ะ
ครับผม
ดีใจที่ทุกคนมีความสุขครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาไหว้พระกันนะครับไหว้พระ5วัดวัดนี้เป็นวัดที่4ของวันนี้นะครับ วัดนี้ชื่อวัดกษัตราธิราช นะฮะเท่าที่เห็นอยู่ วัดนี้ ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยเท่าที่ผมทราบมา <laughs> ไม่ได้ค้นอากูมาไม่ได้ไปค้น search Google มานะฮะ ลองดูสภาพภาพรวมๆดีฮะ มีวัดอยู่2วัด3วัด นะฮะ โอเคครับเราก็เข้ามาในวัดนะฮะเดี๋ยวจะ ตามผมเข้าไปดูข้างในวัดนะฮะดูในอุโบสถว่ามีอะไรบ้าง
เป็นตัวแทนคณะกรรมการสวัสดิการนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่คณะกรรมการสวัสดิการได้ เผื่อแผ่ บุญกุศลในครั้งนี้มาให้พวกเราทั้ง 200 กว่าท่าน 200 กว่าชีวิต อิ่มบุญอิ่มกุศลในครั้งนี้มาก รวมทั้งพี่ๆทุกคนที่มาในร่วมครั้งนี้ มีความสุขและอิ่มบุญไปทั้งครอบครัว ขอให้ทุกท่านที่มีความสุขความเจริญขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้คณะกรรมการสวัสดิการ มีงานแบบนี้อีกตลอดไป และขอให้มีจัดแบบนี้เรื่อยๆนะคะ พวกเราและทุกท่านในออฟฟิศสำนักงานใหญ่เทสโก้โลตัสจะร่วมทำบุญ ร่วมกิจกรรมทุกท่านอย่างเสมอต้นเสมอปลายขอบคุณค่ะ